เปิ่นออกบ้านกันกี่โมงอ๋อ
นี่8 โมง 9 โมง
คง7 โมงถึงนี่อะเนาะ6 โมง7 โมงถึงนี่อะ
ใช่ใช่ คือนี่คือหาดน้ำใสนะครับ
ยังไม่ถึงหาด
ยังไม่ถึงหาดนะอันนี้คือเป็นลานน้ำใสนะ
ที่จอด รถ ทางไปที่จอดรถเข้าหาดน้ำใส
ใช่นี่คือลานฟ้าใสนะครับ
ลานฟ้าใสรถเกินเกิ่งสนามแล้วนะ รถเกินครึ่งสนามละ
นี่คือบรรยากาศลานจอดรถของหาดน้ำใสนะครับ คือเรามาถึงนี่เวลาตอนนี้8 โมง 2 โมงเช้า
ตื่นเต้นตั้งแต่ลานจอดรถตอนนี้8 โมงยังไม่ครึ่งรถเกินครึ่งสนามไปแล้ว
ดูดิเข้ามาเรื่อยๆดูนะ
เข้ามาเรื่อยๆแล้วเราต้องไปขึ้นรถ
ดูนะกระเป๋าเสื้อ
เราก็พกเสบียงมาเต็ม
รู้สึกว่านี่เป็นคนที่พร้อมที่สุดนะครับ
<laughs> พร้อมเล่นน้ำ
ไอ้นั่นคืออะไรครับ ไอเทมของคุณคืออะไรครับ
<laughs> ปืน
ตัวนี้ครับ พกปืนมาเลยครับปืนไปทหาร
<laughs> เอาปืนมาด้วย
เรียกทหารแล้วเรียกทหารพกปืนมาเลย
มันมาขึ้นไปขึ้นรถปูนวะปูนปูน นี่นะ
อันนี้เป็นไกด์นำเที่ยวครับ
<laughs> ของเฮาน่าจะเหมาหนึ่งคันแล้วแหละเพราะว่า น่าจะเต็มกันอะ12 คนค่ะในนี้10แล้วก็มีคนแก่2
โอเคลงเก็บละ
ปอก่อน
ครับเชิญเลยครับ
ต้องพอไป เหมาทั้งคัน อย่าแออัดครบเนาะเราไม่ต้องรอคนอื่น
ใช่
ทำมากัน12 คนแล้วเราก็ได้เต็มรถเลย เดินทางไปหาดน้ำใสกันคนละ15 บาทแล้วก็คนที่เข้าฟรีก็จะเป็นข้าราชการที่มาจากกองทัพเรือผู้พิการเด็กสูงไม่เกิน110
ใช่
เซนแล้วก็ผู้สูงอายุเกิน60 ปีขึ้นไป
ใช่
เข้าฟรี ส่วนคนปกติก็เข้า มีค่าบริการอยู่คนละ 15 บาท
5 บาท นี่เป็นเส้นทางที่เราจะไปนะครับ รถเราต้องมาจอดไปตรงที่ลานจอดเนาะเพราะว่าเขาเป็นการจัดการไม่ให้
เนาะรถจะเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ
วุ่นวาย ใช่ใช่
ดูเสบียงดูเสบียง เสบียง <laughs> ทั้งครึ่งวันเนี่ยของเรานี่
ของเรามีความ วินเทจครับ
มันลุ้นกันเนาะตังในจะมีไข่ห้อง
ว่า
แต่เขาก็หิ้วของกินไปกันนักอยู่นะ
แน่เนาะ
แต่ตาหนูบอกว่าข้างในมีอ่ะ
โอ้ยตอนนี้ก็เป็นร้านนี้เหรอเนี่ย
ฮะ
ร้านนี้เหรอ
อ๋อ
เมียส้มตำไก่ย่างเอาของกินเยอะแยะเลย โอ้ยถึงแล้วหาดน้ำใส
ไม่แต่เราไปซื้อให้ในบรรยากาศตลาดตอนเช้าครับ
ได้การเจ้าละ เดี๋ยวถ้าแบบปอกับก๋วยเตี๋ยวมาซื้อตังนอก
ไปจองที่นั่งก่อน
เออไม่สนุกหรอก
เล่นน้ำให้คุ้มกับ15 บาทนะคะทุกคน
<laughs> เหมือนค่าเข้าอ่ะเหมือนค่า
<laughs>
เข้า
ดีแล้ว จัดการ
เฮ้ยระวังรถนะคะฝั่งนู้น
ลองรถรีบข้ามนะ รถนี่
เขาเป็นกรุ๊ปทัวร์ใหญ่มาจากเมืองเหนือ
เรามาจากจีนแผ่นดินใหญ่
อพยพมาจาก อันแผ่นดิน อยู่นาน12 ปันนา
หาดน้ำใส
หาดน้ำใสคนเต็มหาดแล้วเฮ้ยทะเล ทะเลน้ำใส ดีดูทะเลอะ นี่ยังว่ะเอาเจ้าเนาะแต่ที่นี่ต้องเช้ากว่าปกติของเรา8 โมงเกิงนี่คนเล่นน้ำเต็มทะเลแล้วว่ามันเล่นน้ำกันตั้งแต่เจ้ามืดเลยนะ
เราเล่นกันตี 4:30แล้ว
โอ้ เฮ้ยอินดี้ได้ก่อเจดีย์ทรายเต็มที่แล้ว
ใช่ ถ้าหาดอย่างเงี้ยก่อได้สบายเลย
น้ำใสด้วยใสสะอาด
เหมือนดูเกมไปด้วยดีละ
เฮ้ยถึงแล้วหาดน้ำใส
โอ้โหเปล่านะ สี่สุดละ
ปูเสือ ผมมิตยะมา
นี่คือบรรยากาศ
กินข้าวเพราะว่ามานี่ไม่ได้กินข้าวกันเตือไปเตียวกาซื้อของกินกันก่อน แล้วก็จะมานั่งกินข้าวกันข้างหาดกินอิ่มเสร็จแล้วก็จะไปสัมผัสทะเล
นี่ ดู
ที่หาดน้ำใสกัน
เขามาตั้งกี่โมง
อันนี้กินข้าวอิ่มกันแล้วเรียบร้อยนะเจ้าแล้วก็เปลี่ยนชุดที่จะลงน้ำเพราะว่า ชุดที่ลงน้ำแต่ว่ามันยังไม่แห้งก็เลยเอาชุดเดิมมาใส่เพราะว่ามันจะได้มาแห้งอยู่ชุดเดียว <laughs> พร้อมลงน้ำแล้วเจ้าเดี๋ยวขอทาครีมกันแดดก่อน
ก่อนลงน้ำต้องทำยังไงเราไม่มีสปอนเซอร์นะครับ
ทาครีมกันแดดก่อน ทาครีมกันแดดก่อนเดี๋ยวขอตัวทากันแดดแป๊บ เป็นการมาทะเลที่ มิดชิด ดู <laughs> ขอซองหน้าหน่อยเหรอ เห็นก็ อีกอะ อ๋อเปลี่ยนชุดแล้ว เปิดพร้อม
ไปเล่นน้ำได้เลยไปดิ เอากระเป๋ามาฝาก
ได้เลย ตอนนี้ก่ำลังเดินมาตี้หาดน้ำใสนะเจ้า ทรายละเอียดมาก แล้วก็ถือมือถือมาตวย ลงได้ครึ่งนึ่ง ถือมือถือมาตวยเนี่ย โอ้ย ทรายละเอียดมาก และน้ำใสกว่าอันอ่าวดงตาลเมื่อวานเยอะเลยเนาะ น้ำใสจริง
มีหลอดหนึ่งอัน
เออ อ่ะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ไปหา ไปไหนหา ไอ้บุญอยู่ไหน ไอ้บุญอยู่ปู๊น อินดี้เหรอ อินดี้ เอารองเท้าเก็บไปเถอะ อินดี้อะ
ไปเล่นน้ำก่อนแล้วเดี๋ยว
ใช่ เดี๋ยวเราจะ
ต้องเก็บกล้องก่อน
เล่นน้ำ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บกล้อง เพราะว่าไม่งั้นนี่ตึงกล้องตึงไมค์นี่ ได้เคลมแน่
เฮ้ย อย่าไปไกลลุงเจมส์ลูก
ไปบัว ฝากดูอินดี้ตวยเนอะ เออ แต่น้ำใสจริงอะ เนี่ยมันใสจริงๆ แล้วว่าเมื่อวานที่ดงตาลยังว่า เออ สะอาดระดับหนึ่งเนาะ ที่นี่สะอาดมาก แต่เขาก็ว่าหาดนางรำกับนางรองก็สวยไม่แพ้กัน แต่นี่เฮามาหาดน้ำใสก่อน แต่กวางว่ายน้ำบ่เป๋นนะ มาแบบอย่าได้เห็นเนื้อเห็นหนังฉันเลยอะ <laughs> ขาวๆ ตี้อันกระดากกระดากนี่คืออันครีมกันแดดเนอะ <laughs> มันจะทาแป้งค้อนนะ
โอเค
เฮาอยู่หาดน้ำใสตั้งแต่ 8 โมงครึ่ง ตอนนี้เวลาบ่ายโมง เราเดินทางออกจากหาดน้ำใสเจ้า เฮากำลังจะย้ายหาด ตอนนี้เราเบื่อหาดน้ำใสละ เราจะไปลุ้นกั๋นเอาตี้หาดนางรำนางรอง เราจะ โอ้ มาตึงเตื้อก็ต้องแบบเอาบรรยากาศหลายๆ หาด ไปดูกามันจะว่างก่อ แล้วก็จะมีโอกาสได้ชื่นชมหาดนางรำนางรองก่อเจ้า เนี่ยไปลุ้นกั๋น
ดูแบบหาดนางรำนางรอง คือสายไฟเยอะมากเลยนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ประเด็น
<laughs> รถเยอะมากเลยครับ นี่ก็ นี่ไป หาดนางรำ
นางรำอยู่ตรงหน้าเลย
มาถึงแล้วนะเจ้า เรามาตรงที่หาดนางรองเนาะ ตะกี้หาดนางรำก็รถเต็มขนาด ก็เลยว่าอ่ะ เฮาเข้ามาหื้อสุดก่อน แล้วก็มาดูข้างใน ก็มาถึงตรงสุดหาดนางรองแล้วก็ยังดูว่าที่นั่งที่อะหยังเนี่ยก็ยังมีอยู่
พอมี
เนาะ ยังพอมีอยู่ เฮาก็ขนของลงไปก่อน เดี๋ยวหื้ออันคนขับรถของเฮา <laughs> ไปซอกตี้จอดรถก่อน มาตวยหากั๋นทีหลังเนาะ
เตรียมผู้เสียสละ
<laughs> ผู้เสียสละอย่างสูง ความจริงเนี่ยถอยหลังนี่ก็ได้นี่เนาะ แต่มันรถตู้มันยาวเนาะ
ยาวครับ
นี่ก็หาดนางรองนี่ก็จะเป๋นตี้นั่งฮ่มเนาะ จะกว้างกว่าหาดน้ำใสเยอะเลย ก็เลยบรรจุคนได้เยอะมาก ก็ร่มรื่นร่มเย็น
ตัวเริ่มแห้งแล้วด้วย
ตัวเริ่มแห้งนี่คือบ่ได้เปลี่ยนผ้าเลย แต่ว่าอาบน้ำจืดมา บ่หื้อมันเหนียว แล้วก็เดี๋ยวรอหื้อมันแบบประมาณแบบว่า
แดดร่มลมตก
แดดร่มลมตก เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำกั๋น เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผิวนี่คล้ำกั๋นมาประมาณ 3 เฉดได้ <laughs> ไม่ใช่ 1 เฉดนะ ประมาณ 2 ถึง 3 เฉดไปแล้ว ยิ่งใก้หาดคนก็จะยิ่ง
เยอะ
นั่งเยอะ เพราะว่าเดินขึ้นเดินลงมันจะได้สะดวกเนาะ
ใช่
จะมีตี้เก้าอี้นอน เก้าอี้ชาวเลให้เช่า น้องหมาน้องแมวก็เอามากั๋นได้ หลายคนก็เอามา นี่ก็โล่งเหรอ เนี่ย นี่โล่งเหรอ หรือมันแดด หมา โคลนก็นักขนาดเลยเนาะ แล้วก็เป๋นหาดตี้ค่อนข้างตี้จะยาวแล้วก็กว้างเนาะ ก็ต๋อนนี้บ่ายโมง บ่ายโมง 40 ก็กะว่าจะอยู่จ๋นเถิงแลงเย็นเลย
เอาให้โยมเลย
แม่น อยู่กั๋นจ๋นเถิงแลงแล้วก็ 4 โมง 5 โมงเนาะ ก็ก่อยกลับไปอาบน้ำตี้ที่พักดีกว่า
หาดนี้นี่คือจะเห็นว่ามีกิจกรรมทางน้ำเยอะเนาะ มีทั้ง
มีบานาน่าโบ๊ท
บานาน่าโบ๊ท มีทั้งแบบเนี่ย
ห่วงยงห่วงยาง
ใช่
ก่อทราย ไป เช่าเสื่อ เช่าเก้าอี้ที่นั่งได้ ห่วงยางได้
ตอนกลับก็ ใก้จะกลับก็เล่น
เนาะ เฮ้ย ถึงแล้วค่ะ หาดนางรำ หาดนางรอง วันนี้เป๋นวันเที่ยวเนาะ พรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางกลับยาวเหยียดเลย เอาวันนี้หื้อมันคุ้มๆ ไปเลย ไป นั่งก่อน
พร้อมไหม
จะเล่นยังนอนหลับก่อนก็ได้นะ เพราะว่าจะอยู่กันถึงเย็นเลยนะ อะ
เขาต้นบัตรอีกอะ
คือหาดน้ำใสใสกว่า
อืม
คลื่นแรงกว่า แล้วก็ทรายละเอียดกว่าไม่มีหินเนาะ
อ่าฮะ
ก็ไปที่เปรียบเทียบกัน ว่าหาดน้ำใส จะถูกใจแค่ไหนเมื่อเทียบกับหาดนางรอง ก็นั่นแหละก็คือถ้ารู้ก็ จะเล่นตรงนู้นต่อ <laughs> แต่ว่าที่นี่ก็คนเยอะเข้าง่าย หาดกว้างไม่ต้อง การเข้ามาจะง่ายกว่า เนาะไม่ต้องแบบว่า จะลุ้นหาดเต็มไม่เต็ม เพราะว่าหาดกว้างแล้วก็บรรจุคนได้เยอะอยู่แล้ว ก็มีทั้งนางรำแล้วก็นางรอง
น้ำใสต้องตื่นเช้านิดนึง
น้ำใสต้องตื่นเช้าแต่ก็ถือว่าคุ้ม
คุ้ม โอเค ว่าไงเด็กๆ โอ้ไม่น่าเลย อินดี้ก็สร้างเจดีย์ไว้ปลายเท้าไว้ให้ด้วย ยังอยู่ดีไหม
ลุกไม่ได้เลย
ลุกยากใช่ไหม
ฮะ ซื้อมาฝากพี่ด้วย
หน้าแดงแล้วใช่ไหม
ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม
เผาหน้าหมดแล้ว
รู้สึกว่ายังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง
สบาย
สบายเลยการฟอกโคลน
ใช่
ถ่ายภาพถ่ายรูปเก็บไว้สิ
นี่เป็นประติมากรรมของ เด็กๆที่ช่วยกันนะครับ